สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่องเราก็มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของวงการหนังกลางแปลงในเขตอีสานใต้กันหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเรื่องราวจากเพจ แอล ที ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ มาตังภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งก็มีข่าวนะครับมาสองหน่วยนี้นะครับจะจัดหนังกลางแปลงหันชนกันเป็นครั้งแรกนะครับในเขตอีสานนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วในเขตอีสานนั้นก็ไม่เคยมีการจัดหนังแบบหันชนนะครับเท่าที่ได้ข้อมูลมานะครับ ก็จะมีการจัดแบบขนานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งนี่ก็นับเป็นงานแรกนะครับที่หน่วยหนังยักษ์ใหญ่เมืองสุรินทร์นะครับ แอล ที หรือหลวงตาภาพยนตร์นะครับ กับมาตังภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะมีการหันชนกันนะครับซึ่งงานนี้ก็จะจัดขึ้นราวๆเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับจะเป็นวันไหนนั้นก็ รอติดตามข่าวกันอีกทีหนึ่งครับทางช่องของเราก็จะนำมาอัปเดตให้แฟนๆ หนังกลางแปลงนะครับได้ทราบข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในงานนี้นั้นก็จะเป็นการจัดหนักจัดเต็มนะครับ มีเครื่องเสียงลำโพงเยอะขนาดไหนก็จะขนไปหันชนกันให้เต็มที่นะครับซึ่งทาง แอล ที ก็เท่าที่รู้กันอยู่นะครับเป็นหน่วยที่ ใหญ่สุดนะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านจอเครื่องเสียงก็มีเยอะมากนะครับงานนี้ก็จะหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็ทางฝั่งของมาตังภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นั้นก็เป็นหน่วยที่ใหญ่เหมือนกันนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น เครื่องขยายเสียงลำโพงก็เยอะเหมือนกันนะครับ งานนี้รับรองว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับแฟนๆหนังกลางแปลงก็อย่าลืมไปติดตามชมนะครับงานนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปข่าวความเคลื่อนไหวในวันนี้ก็ขอขอบคุณภาพประกอบคลิปนะครับจากมาตังภาพยนตร์แล้วก็ แอล ที ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับที่ได้นำมาทำเป็นเรื่องราวอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของวงการหนังกลางแปลงในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ